สวัสดีครับพี่น้องครับผม มื้อนี้แอดมินเก่ามาเชียร์ขอสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนเด้อครับ คลิปนี้จะพาพี่พาน้องไปตามแนวทางของอ่าเลขของปูโกสุมพิสัยเด้อครับผม จะเป็นเลขอะไรก็ไปฟังนำกันเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าปูกะ เพิ่นเคยให้เขางวดที่มาเป็นคลิปแรกเด้อครับผมสามแปดแปดสามแต่ว่างวดว่างหันนี้ปูหลุดเด้อครับพี่น้อง แต่ว่างวดนี้ปูก็ได้มาแล้วครับอยากจะนำเสนออ่าสู่พี่สู่น้องอ่า เอฟ ซี ของเก่ามาเชียร์นี่ครับผม เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อครับผมเพื่อได้โชคได้ลาภกับปูโกสมพิสัยครับผม ครับพี่น้องครับก็อย่าลืมเด้อฝากพี่ฝากน้องกดติดตามอ่าเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับผม ไปเบิ่งแนวทางตัวเลขของอ่าปูโกสมพิสัยกันเลยครับผม
เจริญพร
ปูครับลูกหลานเก่ามาเชียร์กราบนมัสการปูโกสุมเด้อครับผม
อืมเจริญพร
ปูครับ อันวันนี้ลูกหลานก็จะมา ขอแนวทางไป สู่พี่สู่น้องเก่ามาเชียร์ครับผมกับปูครับ
อืม
ปู
เอาไปเป็นพ่อเป็นแนวทางเนาะเด็กมันก็มี
ครับปูครับผม
มีมีเขามีรุด
ครับ งวดแรกปูมากกับเขาเนาะปูเนาะครับผม
บ่ได้เป็นทีว่าต้องเปอร์เซ็นต์ว่าเปอร์เซ็นต์ดอก
ครับผม
มีเขามีรุดเลย
ครับ
แต่ว่าก็มั่นใจอยู่แนวความหมาย
ครับปูครับผม
ใจอยู่ นะ
ปูครับงวดงวดแรกที่ปูมาให้เป็นแนวทางกับสามแปดเนาะปูเนาะ ครับผมเต็มเต็มเลย
งาน ของกันรุด
งวดสองกับผาดก็หลุดไป ครับ
แต่ว่าขันขันช่วง เมื่อสองนี่ขันตั้งช่วงเที่ยงนี่เขามาบอกเจ็ดสองนี่พอ
อันนี้กับปู
ช่วงเที่ยงว่างันช่วงเที่ยงเขามาบอกเจ็ดสองเลย
อ๋อช่วงคง
โอ้โหเลย
รอๆมือใกล้ออกบ่ปู
มันช่วงเที่ยงนะ
โอ้ช่วงเที่ยง
โอ้ผมก็ เลยโทรไปหาเจ้ามือ เจ้ามือเขาก็รับโทรศัพท์หรืออะไร
แม่นอยู่ปูมันมันบ่ทันแล้วแต่ลงลงคลิปก็คือสิบ่ทันพร้อม
นั่นล่ะ
ครับ
ก็เลยว่า ว่าอันนี้แต่ว่าวันนี้เพิ่นให้คักคือดอก นั่นก็เลยมาน่าจะมีตลาดนี่
ครับปู
นี่
อ๋อ
เมื่อเมื่อผ่านล่ะ
มื้อวันพระมาปูออกพรรษาเนาะ
ช่วงนั้นเก่า
เป็นเป็นแนวทางเนาะปูเนาะคือว่าล่ะอัน ถ้าบ่ตามก็สิเข้าจั่งใดก็คือว่าพี่น้องเพิ่นก็ยังอั่น อันถามหาปู่อยู่ว่าปู่โกสมเลขปู่มาไปน้อก็พอดีก็เก่ามาเชียร์ก็เลยอยากสิ หาตามมาให้พี่น้องเลยครับผม
อืม อะไรก็
ลองเบิ่งครับผม
ก็ว่าก็ว่างวดนี้คิดว่า ว่ามั่นใจก็งวด งวด
ครับ
งวดแรก
สาธุให้เข้าเด้อปู่งวดนี้
ว่าเพิ่น
พี่น้องเอฟ
ถ้าเพิ่นบอกก็คือ
ซี ได้โชคได้ลาภครับ
แต่ว่าคนขันพร้อมก็บอกผู้เด้อบอกพร้อมกันพร้อม
ครับผม ปูครับวันนี้ลูกกับขอเลยเด้อปูบัดนี้เลขเลขที่ปูนางได้อยู่ที่ว่าเลขขันน้ำมนต์นะปู
เป็นรับ เรื่องขันน้ำมนต์เดี๋ยวปู่ก็สิส่งภาพไปให้มัน
ครับผม มีภาพประกอบนำ
ส่งภาพไปให้มัน อันนั้น บอกกับอัน พ่อคนเราสิส่งภาพไปให้มัน
ครับ แต่ว่าปูปูตีให้มานั่นตัวใดเนาะครับเดี๋ยวอันลูกสิเขียนลงให้พี่น้องเห็นเห็นนำครับผม
ขันน้ำมนต์ มันเป็น มันเป็นศูนย์หนึ่งหก
ศูนย์หนึ่งหก
เออ
ครับ
ศูนย์หนึ่งหก เจ้าผู้ที่หนึ่งเป็นกระเพิ่งว่าศูนย์เก้าหก เจ้าผู้เบิ่งวันในศูนย์หนึ่งหกกันนะ ศูนย์หนึ่งหกกันนะ
ครับผม แต่ว่าปูไปเน้นที่ว่าศูนย์หนึ่งหกเนาะครับเนาะ
เออผู้เบิ่งศูนย์หนึ่งหกเจ้าผู้น้องคนว่ามันเป็นเก่าที่โป้อะไรว่า
ครับผม
ไม่แต่ว่ามันไม่มีอะไรเราได้วางที่แต่ว่าหกมันชัดเออ มันคล้ายๆกันเนาะ
ครับผม
มันเป็นแบบไฟนะบ่แม่นเป็นเลขกัน มันเป็นเลขกัน
ครับ
อาราบิกนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจิลงให้พี่น้องเห็นนำเด้อครับผมเลขเดี๋ยวให้ปูส่งมาให้เบิ่งครับผม
หมด เออเบิ่งให้ญาติโยมเพิ่นเบิ่งแม่นเบิดเพิ่น เพิ่นตีเอานะก็หมาย
ครับผม
นั่น แต่ว่าสองตัวมัน สองตัวที่นิมิตเห็นนั่น เห็นไอ้ เห็นนั่นคือ สองหกเพิ่นบอกจังซี่เลยสองหก
ครับผม
หลังที่สองหก
สองหก
สองเก้า เพิ่นบอกที่เท่านี้ละว่าซั่น
สองหกสองเก้าที่ครับผม
งั้น เจ้าคนบอกว่าบนมาล้างนี่เจ้า เจ้าว่า บัวอธิษฐานเบิ่งขึ้น ฝัน ฝันได้ปลา ที่เรียกจับปลามันดึงหางดึงหางออกมาแล้วกำมือกำมือเลยในน้ำก็เพียงหัวเขานี่
ครับ
เราเห็นปลาไปใส่ หรือว่า
อืม
มันยังเข่าหรือบ่ถึงที่ว่าที่ว่า เขาขาดแต่เด้อเลย
อัน
ว่า
สองสองหกสองเก้านี่เป็นอันมีมีคนมาบอกบ่ปู
งั้น
ครับผม
บ่ได้ยินเลยได้บ่ได้ยินเลยเด้
แล้วปูก็เลย
สองหกสองเก้าเด้อ
ครับ
ฮะ
ปูก็เลยไปเสี่ยงดีครับผม
แม่มาแต่ที่สามอยู่ขึ้นนี่แหละตอนที่ยัน
ครับ
ยันเด็กชุดนี้แต่มันสิเข้าวันที่ มีพฤศจิกาแต่มันสิเข้าให้มีแนวใดแนวดีเด้อว่าซั่นให้ฝันเกี่ยวเด้อว่าซั่น
ครับผม
ได้ฝันว่าได้ปลานั่นน่ะ ได้จับปลาน่ะมันก็ตัวใหญ่ มันเลยว่าผม นี่ก็แล้วกัน
อืม
น้องแก ลูกพูดนั่นเพิ่นก็เอาไปเสี่ยงที่กัน
ครับ
เพิ่นฝันว่าได้ ตีนงัว ไฟตีนงัวใส่กระตา เลือดไหลอาบเลยว่าซั่นเมื่อวาน
อืม เลขสองหางนี่ที่ปูครับผม
จังจังสองตัวนี่ อ่าจังสองตัวนี่
สาธุเขาเด้อปูพี่น้อง
จังสองตัว
เอฟซี
แต่ว่ากลับมันไม่ได้บอก
ได้ โชคนำ
กลับไปนั่นไง
ครับผมกลับด้วย
อีกหลัง มันก็แน่นอนเนาะแต่ว่าคือว่ามันเข่านะเป็นว่า
ครับ
เข่า
ครับมาสรุปเลขของปูก็จะมีเลขอ่าที่ปูทำวัดสวดมนต์อ่าเป็นหยดน้ำมนต์นะปูเนาะน้ำตาเทียนครับผม ออกมาก็เดี๋ยวปูจะส่งมาให้ ในไลน์เดี๋ยวเก่ามาเชียร์สิลงให้อีกทีหนึ่งได้ครับผมแต่ว่าปูตีได้ก็คือศูนย์หนึ่งหกเลยครับพี่น้อง
ให้ไป ไปต้องไป
และต่อมาก็จะเป็นเลขที่ปูนิมิตอ่ามีคนมาบอกได้ครับผมก็คือ สองหกกับสองเก้า แล้วปูก็เอาไป เสี่ยงกับนิมิตได้ ได้ปลาเนาะปูเนาะ
งั้น
จับปลาได้ปลา
เด็กปลา เด็กปลามันจะตัวยังไง
ครับผม
เรียกว่ามันเข่าเรียวนะก็หมาย
ครับ
กับหลวงพ่อนั่นไปเที่ยงนั่นหลวงพ่อที่ ที่ไปเที่ยงมันมันผมไปเที่ยงมันเงากันเด็กตัวไหนกันมา
ครับ
ก็ไปเที่ยงคือเรื่องน้ำเต่าก็เลยไปถามเล่าอ่ะนะไปบิณฑบาตน้ำกัน
ครับผม
โอ้ฝันว่าเด็ก อัน เขา เอาที่นอนเขาเอ็งกับตาทั้งเนี้ย อัน หลวงตากันว่า
อืม
ไม่ตัวเลือดไหล เลือดเป็นเนื้อมั่วเลือดไหลอาบตัวเลยกันแล้วว่าคือคักๆกันทั้งหมด
ครับ
เป็นก็ฝันนั่นกันมัน้เป็นเหตุแล้วมันก็เลยว่าจริงนะ
โอ สองหางนี่ครับผม
คือว่า
กลับไปได้ทั้งบนทั้งล่างบ่ปู
ก็คือว่าเป็นมันลางหลายตัวคิดว่าที่
ก็เป็นเลขไต่เนาะปูเนาะน้ำ
อืมคือว่าเป็นมันลางหลายตัว
อ่าเก่ามาเชียร์ชี ครับผมเก่ามาเชียร์ชีชีเว่าแบบไม่ได้อปูครับเพื่อความปลอดภัยครับผม อ่าเลขที่อยู่เทิงๆก็สิว่าเลขเหนือเด้อปู
เออ อืมจะเข้าใจเยอะ
ครับผมเลข
เข้าใจ
เลขที่อยู่นั่นก็สิเป็นเลขท้ายก็สิว่าเลขไต่เด้อครับผม เลขท้ายสองตัวครับ
อืม
เอาพี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับผม สำหรับแนวทางเลขของปูโกสุมพิสัยครับ
ก็ ก็เป็นแนวทางก็อยากง่วงเอาว่า
ครับผม
มีเงินมีทอง
ครับ
ก็ได้ สิ่งที่สิ่งกินมันอดคิดอยาก
สาธุปู
ที่มัน
ลูก
ลำบากหลาย
ครับ ลูกหลานก็
แต่ย่อมลำบากหลาย
คือว่าละปูก็ อาจอยากจะถืกเนาะปูเนาะเพื่อได้โชคได้ลาภครับผม
เรื่องน้ำก็ท่วม เรื่องน้ำก็ท่วมเรื่อง โควิด เงินก็อึด
ครับ
หลายสิ่งหลายอย่าง
เอาพ่อได้อยู่ได้ใช้พ่อได้กินได้ อยากเนาะปูเนาะบ่ให้ขาดมือครับ
งานก็ได้อยู่ได้กินก็ได้อยากเขา
ครับ
เขาก็ เป็นดีแต่ว่าคือว่ามันคือเขางอนนี่เขาจะแย่งอน
สาธุปู
ตาม ฝันนั่น ตามต้นฝันวันก็ผิดแหละ
ปู เลข ครับผม เลขสามหางนี่ปูอ่ามั่นใจมั่นใจไปทางเลขอันชุดใดครับผม
ชุดนี้เราชุดสองตัวนี่แหละสองหกสองเก้า
อ๋อชุดสอง ครับผม
อ่าเพราะว่าเด็กเป็นมนต์มันกูก็ได้เจียงบางแต่ว่าเป็นสองหกสองเก้านะต้องหมาย
ครับผม
หรือว่ามันเข้าชุดนี้นะต้องหมาย
สาธุปูเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวเก่ามาแชร์สิอาเขียนให้ชัดๆเด้อครับผมเลขปูที่เพิ่นเน้นนะครับเนาะครับ ปูครับ ลูกหลานเก่ามาเชียร์กับกราบขอบพระคุณปูเด้อครับที่รบกวนปูส่ำนี้แหละครับผมสินำแนวทางตัวเลขไปให้พี่น้องครับผม
มันเจริญพร ความสุขความเจริญลำลำเรื่อยๆรวยเงินรวยทองเป็นอันใดก็ให้สำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างเด้อเจริญเจริญ
สาธุ สาธุครับปูกราบนมัสการครับผม
วันนอกเจริญเจริญพร
ครับ นี่เด้อพี่น้องสำหรับแนวทางตัวเลขของปูโกสุมพิสัยครับ เพิ่นกะเมตตาให้มาแล้วครับผมเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อครับ ก็เป็นเลขอ่าขันน้ำมันเอาขันน้ำมนต์เนาะพี่น้องเนาะกับเลขนิมิตครับ ปูกะมักที่เลขนิมิตเด้อพี่น้องสองหกกับสองเก้านี่แหละครับ เดี๋ยวสำหรับเลขขันน้ำมนต์ปูกะส่งมาให้พร้อมเด้อครับ เดี๋ยวพี่น้องไปพิจารณาเบิ่งนำกันก็ได้เดี๋ยวเก่ามาเชียร์สิลงให้ให้เบิ่งพร้อมเด้อครับ นี่ครับพี่น้องสามหางนี่ครับเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อครับ แคปเอาเด้อครับ เดี๋ยวเก่ามาเชียร์ก็บ่อยากโซ่หลนเนาะพี่น้องเนาะครับพี่น้องอ่าแนวทางเลขของปูโกสุมพิสัยเด้อครับผมอ่าตอนแรกก็ได้อัดคลิปกับปูเนาะพี่น้อง ปูก็ให้มาเป็นเลขขันน้ำมนต์แล้วก็เลขนิมิตครับผมสองหางอ่าสองตัวนี่พี่น้อง พอดีอันเขามาเชียร์ก็ยังบ่ทันได้ตัดคลิปลงอยู่พี่น้องพอดีหลังจากนั้นปูเพิ่นก็เลยอ่าโทรมาย้ำอีกก็เลยอยากจะเอาลงในคลิปเดียวกันนี่เด้อครับพี่น้องเป็นโค้งสุดท้ายอ่าปูโกสุมเพิ่มอยู่ในคลิปที่สนทนากับปูครับผมก็คือเป็นเลขที่ปูไปนั่งเอาอยู่เทิงโพนเด้อครับผมเจ็ดสองเก้าครับพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับผมเพราะว่าไปตรงกับเลขนิมิตที่ปูอ่าได้ให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้เนาะครับผมที่หลายมือต่อมาปูก็เลยไปนั่งเอา พอดีเก่ามาเชียร์บ่ทันได้ลงคลิปปูก็เลยเอามาลงในอ่าเป็นคลิปเดียวกันนี่เด้อครับผมพิจารณาเอาเบิ่งเป็นแนวทางเด้อครับพี่น้องกับปูโกสุมพิสัยครับผม ท้ายคลิปนี้ก็เช่นเคยเด้อครับพี่น้อง เก่ามาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่ให้น้องสุขุสุขคนถูกหวยเลยเงิน กับเก่ามาเชียร์เด้อครับผม สวดคาถาเงินไหลกองทองไหลมาทุกมือเด้อครับพี่น้องยามมื้อเช้าตื่นเช้ามาหันหน้าไปทางทิศเหนือครับผมก่อนที่ลุกไปเฮ็ดอาเวียกเฮ็ดงานกัตั้งนะโมสามจบกัเงินไหลกองทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุครับผม ให้พี่น้องสุขุสุขคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงถูกหวยเลยเงินกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ข้าเว้าผิดพลาดประการใดกะ แอดมินเก่ามาเชียร์ก็ขอประทานอภัยขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม